นี่ครับช้าๆครับปาท่องโก๋ครับผม
นี่คืออะไรปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพังยาย่าไพน้ำโชคนะครับ
ค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ก็น้องจะมาทำอะไรพ่อ
นี่ครับช้าๆครับปาท่องโก๋ครับผม
นี่คืออะไรปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช้างเราจะรู้กินปาท่องโก๋ไหม ไปให้น้ำโชคกินก่อนไป
ให้น้องกินก่อนนะยายา
ให้น้องกินก่อนนะดูซิว่าน้องจะชอบหรือเปล่า
นี่นะครับ น้ำโชคอาดมดูก่อน อุ้ย สวัสดีครับก่อนคร
น้ำโชคชอบหรือเปล่า สวัสดีครัับ
บอุ้ยสงสัยจะชอบใจใหญ่ครับทดสอบก่อนครับ
ปาท่องโก๋นะคะเป็น อาหารของคนเนาะ แต่จะดูว่าช้างกินเป็นหรือเปล่า มาดูกันนะคะทำไมพ่อไม่เอาใส่ปากให้น้ำโชคคะ
เดี๋ยวทดสอบดูก่อนครับให้เขากินเป็นกินเป็นครับ
กินเป็นนะคะ
เอามาสูงแล้วครับ
ก็ครั้งแรกเลยนะคะที่กินปาท่องโก๋
ครับผม
เนี่
ครับ
ยชอบกินปาท่องโก๋นี่นา
อาปากงามๆปากด้วย
อ่ะพี่ยาย่ากินด้วย
อีกอันหนึ่งครับให้น้องโชคก่อน
อ้าม
มาดูพี่ยาครับ
ก็พี่ยาย่าก็จะกินด้วยนะคะ
พี่ยา มาดูครับอาปากกันแล้ว พี่ยาเขียวอยู่ครับ ดู
เงียบ กินปาท่องโก๋นะคะนี่
โอเคหมดแล้ว
ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องได้กินปาท่องโก๋เนาะ ก็แม่ควานก็อยากรู้ว่าน้องจะกินปาท่องโก๋เป็นไหม แม่ควานก็เลยไปซื้อตอนเช้ามานะคะก็เลย ให้น้องๆได้ชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะมันเหมือนขนมไหม นี่นะคะ ก็ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็ อากาศหนาวนะคะเริ่มหนาวแล้ว นี่นะคะพ่อควานก็ ทำความสะอาดกกหลักแล้ว อีกสักพักพ่อควานก็ จะไปตัดหญ้านะคะ เดี๋ยวก็ให้สับปะรดน้องๆกินก่อนแล้วก็ หญ้า อ้อยนะคะ นี่ก็เป็นสับปะรดที่พี่เสือพี่สิงห์นะคะได้ ให้กับช้างตกงานเนาะนี่ก็เอามาให้ยาย่าเนาะ ก็จะกินได้ประมาณสัก 2-3 วันได้นะคะเดี๋ยวก็หมดแล้ว นี่ก็อ้อยนะคะที่ไปตัดมานี่ก็หญ้าเนาะ เด็กๆของเราก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ตื่นเช้ามาก็ต้อง มาสำรวจลูกๆของเรานะคะว่า ยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้น้องจะไม่สบายหรือเปล่า นำโชคก็เดินไปมานะคะ ถ้าเดินไปมาอย่างนั้นแสดงว่าสบายดีนะคะ ถ้าไม่เดินแสดงว่าไม่สบายนะคะ พี่ยาย่าก็จะกินอย่างเดียว นำโชคก็จะเดินค่อนข้างจะโอเคแล้วนะคะ ก็ต้องฝึกอีกนะคะ เพราะว่าถ้าฝึกไม่ผ่านเราก็ไม่กล้าออก เอาออกไปเดินเล่นเนาะ ออกไปหาเพื่อน ออกไปหาคุณแม่เนาะ นำโชคจะเป็นช้างที่ค่อนข้างเรียบร้อย นะคะ เรียบร้อยมาก สวัสดีครับ นำโชคสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ พี่ FC ครับ เอ็นดูผมด้วยนะครับ ผมน่ารักไหมครับ นี่นะคะ อาหารที่น้องชอบก็น้องจะชอบกินกล้วยมากที่สุดเลย ว้ายสวัสดีครับอีกแล้วครับ น้องจะชอบกินกล้วยมาก ก็คือว่าน้องจะกินค่อนข้างเลือกเนาะ ช้างแต่ละตัวนะคะ ก็มีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน บางตัวอะไรก็กินหมดนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะกินค่อนข้างกินเลือกนะคะ กินคายเนาะ แล้วน้องก็จะไม่โต ก็สิ่งเดียวที่ไม่คายเลยก็คือกล้วย กล้วยที่น้องกินไม่คาย น้องค่อนข้างจะตัวเล็กนะคะ ถ้าเปรียบกับพี่ยาย่านี้ก็คนละไซส์กันเลยนะคะ พี่ยาย่าก็คือว่า <coughs> เขากินไม่คายเนาะ เขากินไม่คายแล้วเขาก็จะ คือเขากินได้หมด เขากินไม่เลือกเขาก็เลยตัวอ้วนๆแบบนี้นะคะ ก็เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะคะยาย่า อะไรก็กินได้นะคะ กินได้หมดเลย นี่นะคะพ่อควานก็ไม่ได้อาบน้ำให้นะคะ เพราะว่าหนาวเนาะ ถ้าแดดไม่ออกก็แม่ควานก็ยังไม่อาบน้ำให้น้อง กลัวน้องหนาว กลัวน้องไม่สบายนะคะ นี่นะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้ำโชคก็จะกินสับปะรดแล้ว ดีใจใหญ่เลย เห็นไหม ได้กินสับปะรด ก็ถ้าไม่มีพี่เสือพี่สิงห์นะคะ เปิดโครงการดีๆนะคะ ก็คงไม่มีสับปะรดให้น้องได้กินในวันนี้เนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ ถ้าไม่มีพี่ก็คงไม่มีสับปะรดให้น้องกินน้องก็จะได้กินแต่หญ้าเนาะเป็นอาหารหลัก เพราะว่าพ่อแม่ควานก็ตกงานนะคะ ก็ไม่ได้มีเงินสำรองพอที่จะ ซื้อให้น้องกินเนาะ นี่ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ทำให้น้องได้กินอาหารเนาะ กินสับปะรดนี่น้องจะค่อนข้างโตเร็วนะคะ นี่นะคะ ลมเย็นๆพัดผ่านมา รอบๆนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยของชาวบ้านที่ปลูกไว้เนาะ ก็ลมจะไม่ค่อยพัดผ่าน ตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะติดใบไม้นะคะ ติดใบกล้วย ทางนู้นก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นของ ชาวบ้านค่ะ ชาวบ้านเขาปลูกไว้ที่สวนเขาเนาะนี่ก็จะบังลมได้ค่อนข้างจะดีนะคะ ทางนี้ก็ไม่ค่อยบังเท่าไหร่เนาะโล่งโจ้ง นี่ค่ะ ทางนี้ก็ เป็นสวนชาวบ้านนะคะ ก็ปลูกอ้อย นำโชคครับ สวัสดีครับลูก เอ็นดูผมด้วยนะคะพี่ FC ครับ นำโชคเขาว่าง่ายนะคะ เขาเป็นคนอ่อนโยน น่าหลงไหล น่ารักนะคะ ค่ะก็หางนำโชคที่ เห็นด้วนๆอย่างนั้นนะคะ ก็คือเราได้ทำพิธีตัด หางไปแล้วนะคะ ก็ตัดหางก็ไม่ใช่ว่าน้องจะเจ็บเนาะไม่ได้เจ็บนะคะ ก็เหมือนเสริมหล่อ ก็เหมือนเราตัดผมนะคะ เดี๋ยวมันก็ยาว ก็ที่ตัดก็เพราะว่ายาวมากค่ะ มันยาวมากแล้วทีนี้น้องก็เหยียบ เท้าหลังของน้องเหยียบเนาะเหยียบ น้องเหยียบหางทีนี้เนาะมันก็จะเหยียบหางปุ๊บมันหลุดออกทั้งรากทั้งโคนนะคะ เลือดออกเต็มเลย ทีนี้แม่ควานกับพ่อควานก็เลย ไปบอกคุณพ่อนะคะ ว่า นี่นะช้างเหยียบหาง แล้วมันทำให้หางนี่หลุดออก ทั้งรากทั้งโคนแล้วเลือดมันก็ออกเนาะมันออกตามรูเนาะซิกซิกซิก แม่ช้างแม่ควานก็เลยคิดว่าโอ้ต้องตัดแล้วแหละ ก็เลยบอกคุณพ่อมาทำพิธีตัดนะคะ ทำพิธีตัดหางของนำโชคแม่ควานไม่ได้ถ่าย ลงให้พี่ FC ได้ดูเนาะ ก็การตัดหางนี้ไม่ใช่ว่าทำให้เขาเจ็บนะคะ ก็บางคนก็เข้าใจผิดว่าอุ๊ยตัดหางนี่น้องจะเจ็บนะ น้องจะเจ็บไม่ค่ะ น้องไม่เจ็บนะคะ ก็เหมือนตัดผม น้องไม่เจ็บ แต่ถ้าน้องจะเหยียบแล้วหลุดออกทั้งรากทั้งโคนอย่างนั้น น้องเจ็บค่ะ แม่ควานก็เลยตัดสินใจตัดเลย ตัดเลย กลัวน้องเจ็บ นี่นะคะ เดี๋ยวก็งอกใหม่นะคะ แล้วก็จะสวยกว่าเดิมด้วย นี่นะคะยาย่า ก็ฝาก FC นะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ FC ท่านใดนะคะ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ตุ๊กตาช้างทำจากผักตบชวานะคะ ก็เป็นงานฝีมือนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่แม่ควานนะคะ หรือไม่ก็ ID แม่ควานนะคะ รายได้ก็เป็นค่ากล้วยของน้องๆนะคะ เพราะว่าน้องตัวเล็ก แม่ควานก็ต้องหากล้วยให้เขากินทุกวันนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะไม่โตน้องไม่สบายนะคะ ก็ฝาก FC นะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1กำลังใจนะคะ1คอมเมนต์เท่ากับ1กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.